Catch Fish เราจะต้องไปตกปลาจำนวนทั้งหมด เจ็ด ตัว การตกปลานี้จะใช้ harpoon gun หรือว่าจะใช้เป็นเบ็ดก็ได้นะคะ เบ็ดระดับไหนก็ได้ค่ะ ในการที่เราใช้เบ็ดเนี่ยเราสามารถตกได้ทุกที่ที่มันมีน้ำ แม้ว่าจะไม่มี fishing hole ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีแต่เบ็ดแล้วก็ไม่มีบ่อปลาก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ อย่างในวิดีโอนี้ทรายก็ตกให้ดูเลยนะคะว่าการที่ทรายตกได้ปลาตัวเล็กเนี่ยไม่ได้ตกจากบ่อตกปลามันก็นับให้เช่นกัน เดี๋ยวดูนะคะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะหนึ่งตัว แต่อย่างที่บอกนะคะว่าการที่ตกในบ่อตกปลาเนี่ยมันก็จะดีกว่า เพราะว่ามันตกปลาได้เร็วกว่า แล้วก็มันได้ปลาที่ดีกว่า อย่างเช่นปลา slurp ที่กินแล้วก็เพิ่มเกราะปลา เพิ่มเกราะไปเลย ปลา rift แล้วก็ปลา snow flopper อะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามี fishing hole หรือว่าบ่อปลาอยู่ใกล้ๆ ก็เลือกใช้บ่อปลาดีกว่าค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมี harpoon gun เนี่ย ก็ใช้ harpoon gun จะดีกว่าเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันสามารถดึงปลาขึ้นมาได้เร็ว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ของดีกว่าค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ทางด้านขวาล่างของจอจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใคร มันจะขึ้นว่า None นะคะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอกด accept แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะขึ้นเหมือนทรายแล้ว มันจะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้ามันก็จะบอกนะคะว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร ไม่ว่าจะเป็น Pack Bundle หรือว่าจะเป็น Skin Pickaxe Glider ได้หมดเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะช่วย support ทรายผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ